ใช่ผู้หนึ่งน่ะอยู่นอกน่ะผู้ชายน่ะนางอยู่นอกน่ะ
ยังมีหยัง
ยังบ่ได้มีหยัง
ได้
ผู้ชายก็ว่าเอาซะเฮ็ดแต่ว่ามันมีผู้ชายผู้ชายบ่มี
เขาว่าเงินหลายแท้แต่ว่า
มีแล้วก็
เก็บเอื้อยน้ำน้องแล้วให้ได้ฉันน่ะ
บ่เงินไปไผไป
บ่มีไผติ
บ่มีไปหาบ่มา
อยู่ใช้หีบนะ
กู้น้ำหมู่ เอื้อยน้ำน้อง
หีบตั้งแต่จักปีหีบนะ
เงินอยู่ในหีบ
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC โบสสู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย จะเป็น FC เนาะหรือว่า ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของบ่สุขเช่นเก่าเช่นเคย คนเก่าคนเดิมคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ทางบ่สุขก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวทาง ครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็คือว่าครอบครัวเพิ่น แบบว่าเชื่อแน่บ่เชื่อแน่นะพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้มาเบิ่งได้ชมนำกันว่าเรื่องราวของเพิ่นเป็นจังใดเด้ว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮามื้อนี้ก็เห็นทั้งแขกเพิ่นก็พี่น้องเพิ่นก็มาหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยบ่ชักช้าเสียเวลาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันเจ้า โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่สุขก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องเนาะเฮือนซานของเพิ่นก็ได้ พี่น้องป้า
ฮะ
YouTube เฮาก็มาหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย สบายดีเนาะ
เจ้า โอ้สบายดีเด้อแม่ใหญ่เด้อ
คือมันจะแจกจังเลย
ป้าพากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
เนาะแม่ก่อน ยับไปนั่นนึงยับไปทางนั้นนึง้
มาเยี่ยมลูกหลานแล ว
โอ้
มาเบิ่งลูกหลานนี่แหละ
มาแต่หน้า
ไม่ใช่
ให้
พูด
ดีเขา
ให้แม่เพิ่นน่ะ
แต่ก็มา
เด้แม่นี่
โอ้บ่ดีเนาะ
โอ้แม่เพิ่นบ่นี่นะ
แม่ อันนี้แม่ อันนี้แม่ตู้
โอ้
อันนี้นั่น ละไพ่
น้าไผ่
อันนั้นก็แม่ตู้
โอ้ อันนี้มีตู้ใหญ่บ่นี่นะ
ตัวใหญ่
แม่ตู้ใหญ่
โอ
น้อง้แม่เพิ่นน้องแม่นี่เด้
เจ้า
และ
น้องแม่นี่น่ะเป็นน้องสาวหล่าแม่เพิ่น
โอ
อันนั้นนั่นเอื้อยผู้ที่สองผู้ที่สาม
้ เป็นจังได๋จังว่ามาอยู่นำกัน
มาเบิ่งลูกเบิ่ง
เบิดทุกคนมื้อนี้
ลูกเต้าลูกหลานเป็นหยังน่ะ
หลานนี่แล้วเบิ่งลูกเบิ่งหลานว่า
โอ้
เราเป็นหยังน่ะสุขภาพเราเป็นหยัง
เป็นนี่ได ฮะ
แล้วเป็นหยังเนาะ
จังว่านี่แหละแม่ตู้ก็บ่จักคือกันบ่จักว่าเป็นหยังแล้วไป
จักเนาะจักว่าเพิ่นเป็นหยัง
โอ้
ดีมันยังดีจักเพิ่นว่าแบบไร
โอ
แล้วชุมลูกชุมแม่ตู้ชุมหยังเมื่อเที่ยวเมื่อเบิ่งแล้วผูกไว้ตะโกนพอได้พักเขา
้ โอ้ผูกไว้บ่นี่นะ
นี่
โอ้เพิ่นบ่ได้ให้บ่ซะผูกกันนี่
จักแล้วหั่นเด้
ให้แล้วอย่าไปเนาะ
อ๋อให้
ถามเพิ่นเองกันแหล้วเนาะ
เออ
โอ้อยากไป
ถามเพิ่นเองแล้ว
ใช่น่ะจุดประสงค์อยากไปใช่อยากไปใช่
อยากไปทางใดเวลาอยากไป
ไปบ้านนาโพเนาะ
จะไปหยังบ้านน่ะโพ
ไปเฮ็ดหยังบ้านน่ะ
หาพ่อ
ฮะ
หาพ่อพ่อหมอ หาเป้า
โอ้อยากเป่าอยากให้เช้าหั่นบ่
ฉันเลย้
โอ เพิ่นจะเลยไปเองบ่
เพิ่นไปเอง
เอง
พี่น้อง
ไปเองแล้วก็พ่อแม่นำไปแม่นำไปนำหลังยันลูกไป้ทั่วที่
โอ
โอ
โอ้้
แต่หน้าผู้เดียว
ไปหน้าน่ะไปยังมื้อนี้นะ
มื้อนี้นะ
เจ้า
เพิ่นว่า เพิ่นว่าผีช้างเป็นแนวนั้นแนวนี้เด้เพิ่นว่าจะกินหมู
โอ
จะกินหมูแล้วเอาหมูไปให้เพิ่นกินให้เพิ่นกินน่ะเพิ่นว่าสิผู้นี้สิดี
้
นำหน้าหั่นบ่
สิเศร้า
เจ้า
แล้วชุมแม่ตู้นั่นว่าอยากให้ดีให้เช่าเลยเอาหมูไปให้เพิ่นกิน อยากให้ลูกหลานนี่ดีเช่าเด้
เนาะพี่น้องเอ้ย
เนาะ คือว่าได้กินได้หยังก็
เออ
ลูกหลานดีเช้าในไข่เนาะ
เอออยากให้ลูกหลานดีเช่าเลยดีใจเลยลูกหลานดี
ก็
เจ้าก็ให้ดีให้
เช่า
เฮ็ดลองเบิ่งเนาะเฮ็ดลองเบิ่งอันนี้เรื่องนี้แหละแม่น
เช้าแหละได้กินได้
บ่เชื่อแต่เฮาก็เฮ็ดลองเบิ่งได้บางเทื่อเฮาเฮ็ดแล้ว
เอ
แม่นพี่น้องเอ้ย
มันดีมันเศร้าก็มีได้แม่เฒ่าเอ้ยเนาะ
อแบบนั้นแล้วเพิ่นว่าอยู่น้ำกุ๊กโคกุ๊กโคหนองบุงเด้
โอ
โอ
เออเพิ่นว่าอ้ยู่กุ๊กโคหัน
้ อยู่หั่นน่ะมีไฟไหม้บ่
หมอเพิ่นหมอเพิ่นท่วงนั่นเพิ่นว่าอยู่ในหันแล้วเอาหมูไปให้กินเลยสิดีสิเช้าคนผู้นี้น่ะ
โอ้
แล้วเอาไปให้กินลงเบิ่ง
มื้อนี้เดี๋ยวเฮาได้จ้ำเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เนาะ
เออ เออจำเรียบร้อยแล้วหมูก็ไปขาเป็นโตหมูตัวนึงไก่ตัวนึง
แล้ว
โอ
ชุมใหญ่ๆนี่ไป้เฮ็ดให้เพิ่นกินนั่น
โดย
เลยอยากให้ดีให้เช่าอยากให้ลูกให้หลานดีเช่านี่เลย
เนาะ
โดย
อืม เฮ็ดดีใดเฮ็ดดีใดก็เฮ็ดไปแล้วอยากให้เช่าเด้อยากให้คือบ้านคือเมืองเพิ่น
โดย
ถามแม่เพิ่นน่ะดุมันเพิ่นชื่ออะไรเนาะ
เป็นจัง ทางแม่ชื่อจังใด
แม่ชื่อจั่งใดเด้
ชื่อค่ำ
ค่ำเนาะ
โอ้ทางน้องเพิ่นได้จะชื่อหยังอ่ะ
น้องชื่อหยัง
ชื่อเต้า
ชื่อเต้า
นั่งได้หมากนั่งหนักได้โหดผักกันดี
โอ้
อะไรกันนั่งหนักได้ดีแก เพิ่นเว้าไปที่ได้ของเพิ่นเว้านะ
เอ
เนาะ
เพิ่น
เพิ่นอยาก
อ
เว้าไปน้ำเพิ่นชื่อดอก
เว้าที่ใดเพิ่นก็เว้านำเพิ่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
เออชื่อเพิ่นก็ชื่อพ่อแม่เพิ่นทายให้ก็ชื่อเต้า
ชื่อเต้าเนาะ
ชื่อเต้าเนาะน้องเต้า
เออ ชื่อชาเต้ากับเพิ่นทายชื่อเพิ่นก็ทายเองเพิ่น
เออ
มาลายเพิ่นเว้านำบาวสี
แม่
สิใส่
ทองเด้ผู้ชื่อเพิ่น
ชื่อใหม่อีกบ่บัดนี้นะ
เออชื่อ
ชื่อนาวชื่อมะนาวชื่อเพิ่นนะ
อ๋อชื่อ
เนาะ
เพิ่นบอก
มะนาว
ชื่อ
ไอ้น้อง
ชื่อ
หยังก็
นะชื่อใหม่เพิ่นน่ะ
ใหม่เพิ่นบ่น่ะ
เออ
ชื่อมะนาวบ่นี่
ไม่ นาวโฆษณา นาวโฆษณาเพิ่นฟัง
โอ
แม่นอยู่เว้า
เพิ่นเว้า
้
กับแม่นอยู่
อาจารย์เชียงเดือน ทายชื่อให้
เออ
โฆษณา
อืม
ชื่อเพิ่นน่ะเพิ่นชื่อเอง
ชื่อใหม่เนาะ
เออ
เพิ่น
มันยังกันน่ะกินยังกันน่ะ
แม่ตะเวนตะวัน
นาย โอ้นายหมักตะเวนนายหมักตะวัน <laughs> อีน้องเอ้ยเพิ่นเว้าถูกเด้
โดยโดยโดย
พี่น้องเนาะ โอ
ให้ดีเช้าแล้วเนาะ
้ เจ้า
บัดถือบัดบ่ถือนั่นแหละเฮ็ดที่ได้ค่ะ
ขอให้เพิ่นจงหายไปไวเด้อว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออฉันแล้ว
ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังลากสู่อยู่เนาะ
อืม เออเพิ่นยังรักอยู่เพิ่นยังไปดีเอ้อเออฉันแหละ
ผูกไว้ โอ เป็นเรื่องจริง
ให้เพิ่นดีเพิ่น
สาธุเนาะ
ภาวนาให้ดีเช้าแล้วเนาะ
เช่า เออ อืม
เจ้าทางเฮาส่งกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
เพิ่นอยากดีอยากเช่านกบอก
อันนี้เฮาขอถามว่า
นั่นลูกเอ้ย
บัดตอนเพิ่น ไปเคยไปเป่าแล้วบ่บ่
เออเพิ่นเคยไปเป่า
ไปเป่าแล้วเวลาเฮาเป่ามาแล้วไข้แน่บ่
กับ มาจักใหญ่เลย แบบที่แล้ว
จักมือแล้วที่ว่าผูกเราไว้
อืม
โห
ไปที่
แต่เพิ่นในลำหน้า
บ่ผูกถูก
ว่าผูกโชว์นี่นะ
ผูกไม่อีกนะผูกไม่นะ
ผูกไม้นี่
ผูกไม่นี่
อาทิตย์2 อาทิตย์นี่แหละ
โอ
หา
้
มาเบิ่งคนงามบ่
เออคนงาม
ว่าไปฉันเลยว่าไปป้าก็ว่าป้าเลย
โอ้
เออมาเยี่ยมเนาะ
โอ้แม่ตู้เฮาก็มาเยี่ยมยาม
โดย
ลูกยามหลานเนาะพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดีเด้อเจ้าพี่น้องเอ้ย
โดย โอเค
มายาม
พี่น้องกันเนาะ
บ่
มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานดีๆจะเข้านี่เด้ที่ใดจังว่า
มีคนเป็นห่วง
พากันมาปรึกษาหารือกัน
เนาะเอากันเนาะ
ปรึกษาหารือกันอยากให้ดีให้เช่านี่แหละ
สบายดีสบายดี
เจ้า สบายดีเด้อ
สบายดี
เจ้า มื้อนี้มาหลายคู่หลายคนพี่น้องเลยเนาะ
มาเยี่ยมมายามเนาะ
มาเยี่ยมมายามหลานนี่แหละ
โอ้
เช่าเนี่ย
ว่าเป็นจังใดเนาะ
วันนี้เด้อ
คงชุ่มป้าที่ลูกเฮือนไปเฮือนมันเลยลูกหลานไปบอกแล้วก็มาเบิ่ง
ลูกหลานกันมาสิเด็ก
โดย
โอ้อยู่เพิ่นบ่อะไรกัน เอื้อยอะไรนะเอื้อยเฮาบ่
เอื้อยนี่แม่สบายดี
ชื่อว่าเอ้ยชื่อหยังกันน่ะ
ชื่อหยัง
อ๋อ
ชื่อใด
เจ้า
เอาผ้าพวกแพงนั่นล่ะ
ผิดบ่
เนาะ
ปิดนะจะหมดใช่
หมอ
เอออันยังพวกอะไรเออ
เออ
โอ้ยเอ็มพอแท้
มาในหมามาเยี่ยมมายาม
แม่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อทุกคน
เจ้าเอาสบายดีเด้อสบายดี
มามามา
พี่น้อง
สบายดีเด้อ
สบายดี
ระวังเด้อหลานเด้อคอยเด้อ
ใหญ่ค่ะ
ใส่ยุ่งกันเฮือนเพิ่น
ชายกะเด้
ใช่คนหนึ่งน่ะอยู่นอกน่ะชายน่ะอยู่นอก
ยังบ่ได้มีหยัง
ชายก็เอาใช่เห็ดว่ามันมีภาษามี
ขี่เยือนมัน อากาศมัน มืดเนาะมัน
นี่มาสิ
ยังมีเลยค่ะแท้ตัว
เก็บเพื่อนน้องแล้วให้ได้ได้ฉันนะ
เงินไปใครไม่
บ่มีไปหาบ่มา
อยู่ใช้หีบนะ
กู้แล้วมึงเพื่อนน้อง
หีบตั้งแต่จักปีหีบนะ
เงินอยู่ในหีบเนาะ
หีบจะงามไหนหีบนะว่าแม่นเรา เพิ่นหีบมันจะงามไหน
ที่จะพอจะแม่
บ่เห็นเกิดมาเห็นรถ
แต่ตั้งแต่รุ่นประตูคุณ
เออแต่พอแต่แม่เพิ่นผู้ใด
พ่อแต่แม่เพิ่นผู้ใด
ของเพิ่น
วันนี้ไปเฮ็ดพิธีอย่างเรียบร้อยแต่ชีว่าเฮ็ดไปได้จากวันนี้ผูกแขนบ่
ผูกแขน
ผูกแล้วบ่
เบิ่งหลานนี่แหละ
เออแขนหลานนี่แหละเออดีเศร้า
ดีเศร้าผูกว่า
ผูกแขนในเพื่อนนี่แหละห้อง
ไปก็จะให้ดีให้เช่าเด้
ห้องเอาเก้าขวัญมันนอนแน่เนาะเทื่อ
เช่า
หมูเป็นโตเลยติ
เก้าขวัญมันนอนไปเที่ยวไปดิ้นมาจากจังว่า
ไก่กับไก่กับตัวนึง
มีไก่มีหมูแล้วก็ดีเศร้าเลยบัดนี้
ก็ให้ดีอยากให้ดีให้เช่าเลย ดีอยู่ดอก จับไปผ่าไปหยัง
บ่มีอยู่เนาะ ยังรุ่นยังอ่านให้ฟังแน่
ซากุระอันเนี้ย
รุ่น
จักฮอดซากุระ
ดอกยังก็
อ่านเป็นเนาะ
บ่ได้จักเลยค่ะ
เออ
ซากุระ
สุกุระ
ดอกซากุระ
เอายัง
อะไรมาให้
ดอกยังอันนี้
แม่นบ่
เบิ่งคือหลอกกันมาจะปีชมปลาบ่แม่นบ่แม่นดอกฮักบ่
บ่
เออ
เนาะ
ซากุระสาเอื้อยบ่เคยทาแบบนี้จะคือบ่มีเงินซื้อเนาะ
แบบแล้วว่าแล้วว่าฮู้จักเบิดเนาะ
แม่นว่า
จักเบิด
เออ
แบ่งให้เอื้อยในจักซองก็หนาขาวคือโตได้บ่
เออเอาแล้วนะ
อ่ะเด้อเพิ่นก็ใจดีได้แม่น
นั่นแหละฮะจังว่า
จังไง
เอ้ยคนเฮาเสือเนาะ
เจ้าก่อนมาคนเมื่อก่อนยังแต่งว่ะมีแบรนด์ได้พุ่นน่ะ
ยังคือกินคือเฮ็ดหกแท้นี่ไผสิอยากซื้อมาให้
ปนกันปนกันนะ
เป็นเองแล้ว
มันปนกันในตัวแกะ
แม่ทงยางน่ะน้ำน่ะน้ำส้มน่ะ
ให้สื่อมาให้นะ
เพิ่นจะมักเก็บในตะเวนเนาะ
ให้
กินบ่น้ำส้ม
แม่น
น่ะเอื้อยซื้อมาน่ะน้ำปลาน่ะ
โอ้ให้กว่าหนู
หนูวายอ่ะ
เบิ่งเพิ่นแน่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแน่น่ะ
เบิ่งหุ่น
เบิ่งเพิ่นแน่
โอ้กำลังกินแซ่บ
ยาแล้วปล่อยเพิ่นกินเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินลายได้ไอได้กระเต้าได้
มันจืดอยู่ได้ติ
เฮ้ยบางทีมาซื้อมาพอที่คุณจักทองมันเบิดแล้วมันถิ่มมันกว่าลงมามันกว่าน่ะ
เวลาเพิ่นหลายเลยเนาะเออ
บ่เป็นหยังเป็นหยัง
มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายามที่นั่นลูกหลานมาเลย
ให้เพิ่น
มาดีใจอยู่
แต่เพิ่นเฮ็ดพิธีเนาะ พอเฮาก็สิ
ดีใจอยู่ลูกหลานมาเยี่ยมมายามกันที่แรก
เฮ็ดพิธีเป็นความสะดวกของเฮ็ดพิธีของเจ้าซะเนาะเฮาก็สิได้จบ
เดียวพวกแน่เอาแน่ทั้งนั้นน่ะติ
ลูกหลาน
มา
สบายดีเด้อ
มาลูกมาหลานยังดีใจ
ผู้ไปกาให้ร่ำให้รวยเด้อบัดนี้เด้อ
ร่ำให้รวย
ให้อยู่ดีไม่แห้งผู้ไปก็ดี
เจ้า
ผู้มาถ่ายก็ดี
ทางเฮาก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเอาสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อเจ้าสบายดีเอาสบายดีเด้อเด้อสบายดีเด้อเต้าสบายดีเจ้าเอาโชคดีเด้อเจ้าแล้วก็สวัสดีทั้งสาวบุญเนาะเจ้าพี่น้องเอ้ย